สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยมาทำบวชชีนะคะ อ่า ตัวตัวกล้วยเนาะ ตัวกล้วยพี่อ้อยจะ อ่าผ่านะคะ แล้วก็นำไปต้ม ต้มน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าไล่ยางไล่อะไรเขาออกเนาะ แล้วก็เอาใส่หม้อนะคะ แล้วก็ใส่กะทิ เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ชิมรสชาติให้กลมกล่อมนะคะ แล้วพอเดี๋ยวเดือดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใช้ได้เลย
อืม โหเพียบ ประตูหลังบ้านจะปิดยังไง
นี่นะคะ เดือดละ เดือดแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กล้วยเราต้มเอาไว้แล้วเนาะ เราต้มไปพอประมาณนึงแล้ว แต่ถ้าจะให้รสชาติเข้าเนื้อนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้เย็นเนาะ เราค่อยทาน ถ้าทานร้อนๆนะคะ เขาก็จะ ไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเสร็จ นะคะ เสร็จใหม่ๆเขาจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ คลิปนี้สั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องซีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ